พริกแกง ทีเด็ด คั่วลงไปพี่น้อง คั่วให้หอมซะก่อน สูตรพ่อน้องออม เอา <coughs> มาเบิ่งกันครับบัดนี้ โอ้โห สุดยอด คักพุ้นล่ะ แซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นล่ะ ว่าแล้วมันแซ่บครับ แซ่บ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหาทำกินออมสินพาแซ่บครับผม มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนู เมนูนี้คือเมนูบ้านๆ ครับผม เมนูบ้านเฮาเลย เมนูสิเฮ็ดหยังก็ซ่าง ข้าวขึ้นเล้าก็ซ่าง สิจ้างคนดำนา จ้างคนเกี่ยวข้าวก็ซ่าง ต้องมีเมนูนี้ครับผม แกงไก่บ้านใส่ฟักครับพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกัน ขั้นตอนการเฮ็ดหรือว่าจั่งใด เดี๋ยวพ่อน้องออมเฮ็ดให้เบิ่ง มีเครื่องหยังแหน่ การเฮ็ดแกงไก่บ้านใส่ฟักนี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เครื่องแกงพ่อน้องออมก็มีหอมแดง พริกแห้ง พ่อน้องออมใส่พริกแห้งครับผม แล้วก็กระเทียม ตะไคร้ ข่าสิบ่ใส่ครับ แล้วก็บักฟักพี่น้อง นี่ก็ผงปรุงรส กับไก่ ไก่บ้านครับผม พุ้นล่ะ เบิ่ง อันนี้ใบผักอีตู่ลาว คันภาษาไทยก็เรียกว่าใบแมงลัก มาพี่น้องมา บ่เว้าหลาย อย่าห่าง ขี้คร้านซ้ำ ขั้นตอนการเฮ็ดแกงไก่ใส่ฟักไปเบิ่งกันเลยครับ เด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการเฮ็ดกับพ่อน้องออมมีตำเครื่องแล้วก่อน ใส่ลงไป ใส่ทีเดียวเลยพี่น้อง ครกพ่อน้องออมเป็นครกหินมันแหลกง่ายอยู่ดอก ใส่เกลือลงไปนำจักหน่อยพี่น้อง เอา ใส่หลายพี่น้อง มีเค็มเด้ ตำบัดนี้พี่น้อง ตำแหลก ตำเข้ากัน ตำไปเรื่อย ฝากกันด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เลยครับผม มาก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์ เป็นกำลังใจให้สมองสุบอนครับผม เอาพี่น้อง เท่านี้พอ ตำแบบหยาบๆ พี่น้อง บ่ต้องแหลกคักปานใด ขั้นตอนต่อไปก็นี่เด้อพี่น้องเด้อ พริกแกง ทีเด็ด คั่วลงไปพี่น้อง คั่วให้หอมซะก่อน สูตรพ่อน้องออม ไก่ลงไปครับ เอา โอ้ กลิ่นฉุนมาก หลังจากนั้นก็ใส่น้ำลงไปครับผม นี่ละ ว้า เอา คักบัดนี้ โอ้ย จามกันเป็นแถว นี่ละพี่น้อง ง่ายๆ สูตรพ่อน้องออมพุ้น หอม ผัดซะก่อนให้เครื่องเทศเข้ากันกับไก่ซะก่อน หอมพี่น้อง นี่ละพี่น้อง หลังจากที่ผัดเครื่องใส่ไก่หอมๆ แล้วน้ำใส่บัดนี้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบัดนี้ สุดยอด ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมมีใส่เครื่องปรุงไว้เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ผงปรุงรสกับไอ้ชูรสใส่ไปเลย โอ้ย เว้ายากอย่างนี้ โอ้ ใส่ลงไปเลยครับผม โอ้ย หอมพี่น้องเอ้ย บ่อยากพัก หอม หอมคัก หลังจากนั้นปิดฝาหม้อถิ่มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ให้ไก่มันเปื่อยเลย พ่อน้องออมเอาแบบเปื่อยเลยนะ จั่งมาเบิ่งกันใหม่พี่น้อง โอ้ล่ะ ฟดบุบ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 แล้ว โอ้ย หอมครับ หอมกลิ่นเครื่องเทศ ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนพี่น้อง ปิดฝาครับ ปึ๊บ มาพี่น้องมา หลังจากที่พ่อน้องออมถิ่มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เอาแบบเปื่อยเลย เอาแบบบ่เหนียวเลยนะ มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับว่าหน้าตาที่ออกมาเป็นแบบไหน โอ้ สุดยอดพี่น้องเลย ไก่เป็นไก่เลย เห็นบ่เนาะน้องพี่น้องนะ อายฮวนๆ พุ่นเลย สุดยอด หอมขนาดพี่น้อง เอาบาดนี้ วางไว้เลยนะฝาหม้อ เอานี่ไปก่อน หลังจากนั้นเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้น หลังจากที่ไก่เฮาได้ที่แล้วก็ฟัก เห็นบ่เนาะพี่น้อง เหลี่ยมตาบ่เนาะ เหลี่ยมตาแน่ไหม ลงไป แกงไก่ใส่ฟักพี่น้อง คักแล้วบาดนี้ ไก่ได้ที่แล้วก็ฟักลงไป นี่ก็ใบแมงตูลาวเด้อพี่น้องเด้อ ใบแมงลัก สะลงไปพี่น้องนี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง หอมใบแมงตูลาว ใบแมงลักเด้อ แกงไก่บ้านใส่บักฟัก แซ่บๆ ครับผม หลังจากนั้นก็ปิดฝาถิ่มไว้ให้ฟักเปื่อย เป็นการเสร็จสิ้นครับพี่น้อง ปิดฝาครับ อึ๊บ เอาครับพี่น้องครับ หลังจากที่พ่อน้องออมใส่ฟักแล้วก็ใส่ใบแมงลักถิ่มไว้แล้ว โอ้ย หอมขนาดพี่น้อง มาเบิ่งกันครับบัดนี้ โอ้โห สุดยอด คักพุ้นล่ะ แซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นล่ะ สุดยอด หอมขนาด นี่เด้อพี่น้องเด้อ คันนี้เป็นไอ้แกงไก่ใส่ฟักบ่ได้ ขาดบ่ได้คือปลาแดกพี่น้อง ใส่ปลาร้าไปหน่อย คักบาด หอมกลิ่นปลาร้าแล้วบัดนี้ หอมกลิ่นปลาร้าแล้ว นี่จั่งแม่นครบสูตรพี่น้อง แกงไก่ใส่ฟักนี่ขาดบ่ได้คือปลาร้า ปลาแดกบ้านเฮาแหละ หอมแล้ว โอ้ย กลิ่นหอมขนาด เอา ถึงขั้นตอนการชิมครับบัดนี้ ของออมชิมมันก็เด้อ แซ่บบ่แซ่บ จั่งเติมใหม่พี่น้อง บ่ยากดอก เฮ็ดกินเอง โอ้ หอมกลิ่นปลาร้า แซ่บ นี่ ว่าแล้วนี่แซ่บครับผม ไปแซ่บกันพี่น้อง ไก่ก็เปื่อยแล้ว ไก่ก็สุกแล้ว ไก่บ้านเนื้อเนียนตึ๊บเลย อันนี้พี่น้องเด้อ สมองสุบอนนะครับผม แซ่บๆ กันพ่อน้องออมเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงไก่ใส่ฟัก อันนี้ก็แกงพริก แกงใส่หมูใส่สะตอครับผม แม่เฒ่าเราเฮ็ด อันนี้ก็ขาดบ่ได้พ่อน้องออม ที่เด็ดพ่อน้องออมเลยนี่ ส้มบักจ้อมพี่น้อง ใส่พริกกะเหรี่ยง นี่หอม แตงกวา มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ สมองสุบอนนั่นแหละ เอิ้นบ่ทั่วดอกพี่น้อง แซ่บๆ กัน เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซดน้ำดูกัน ใส่ไก่บ้านมันขนาดพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ ซดน้ำ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วมันแซ่บครับ แซ่บ ไข่บ่เหนียวปานใดพี่น้อง เคี้ยวล้วน หอมใบแมงลัก หอมกลิ่นปลาร้า แซ่บๆ ซดฮ้อน รับจ้างเกี่ยวข้าว รับจ้างดำนา หรือว่าเมนูเชิญแขกครับ เมนูเนี่ยแซ่บๆ กัน คุยเอา ส้มบักจ้อม บรรยากาศร่มดีเนาะ สุ่มประจำ พริกหน่วย น้ำ ข้าวยังไม่ไหม เบิ่ง ลองเบิ่งสตอย้ายมึง ผัดสตอเนาะ แซ่บ แซ่บของเราอยู่ ผัดหมูสตอ แกงไก่ ไก่บ้านเนื้อแน่น จ้ะ แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อนน่ะ ประเทศนอกประเทศไทย แซ่บๆ กันพอรวม จุ่มจอม ฟังออมเดียวเบิ่งน้องออม ขาตุ้ย ครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บมาก ไก่บ้าน ซดน้ำจนบก แซ่บหลาย เป็นกำลังใจให้ซุหม่องซุบ่อนครับผม คันมักก็กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ คันถืกใจกดแชร์ พ่อน้องออมบ่มีหยังให้พี่ให้น้องแทนคำขอบคุณครับผม ผู้ใดผ่านมาแวะมาทางแพร่กษา พ่อน้องออมอยู่หลังโรบินสันพี่น้อง แวะมาเยี่ยมมายามได้ เดี๋ยวพ่อน้องออมจัดเมนูเด็ดให้กิน อยากกินหยังเดี๋ยวบอกพ่อน้องออม พ่อน้องออมให้กินครับ เป็นกำลังใจให้ท่านที่กำลังเฮ็ดคลิปเดียวเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเฮ็ดคลิปเดียว เฮ็ดไปเลยพี่น้อง บ่ต้องท้อ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีรายได้เข้ามา สักมื้อหนึ่งก็ต้องได้พี่น้อง คันบ่ท้อได้แท้แน่นอน คือเฮาไปเฮ็ดงานน่ะพี่น้อง เฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดงานบริษัทนั่นแหละ ทีแรกมันก็บ่ทันได้เก่งดอกพี่น้อง ไปสมัครงานใหม่ๆก็บ่ทันได้เก่งดอก เดือดา คันอยู่โดนแล้ว เก่งแล้ว เก๋าแล้วก็เนี่ย โอ้ย จังซี่โลดพี่น้อง เฮ็ดหยังก็คือไปเบิด บ่คือแต่พ่อน้องออมล่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ทันได้เป็น เงอะงะอยู่ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ EP หน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ